สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคุณครูอังคณารัตน์หวังดีเรามาพบกันอีกครั้งในบทเรียนเรื่องลำดับและอนุกรมซึ่งในวันนี้คุณครูจะมานำเสนอในหัวข้อการประยุกต์ของอนุกรมเลขคณิตค่ะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปขึ้นเรื่องเกี่ยวกับการประยุกต์เรามาทบทวนสูตรที่เราเรียนกันมาก่อนนะคะว่าในการทำโจทย์เกี่ยวกับการประยุกต์เนี่ยเราต้องนำสูตรอะไรมาใช้บ้างค่ะไปดูสูตรกันเลยนะคะที่เราต้องทำการทบทวนกันค่ะสูตรที่1ที่จำเป็นต้องใช้สำหรับการทำโจทย์ประยุกต์อนุกรมเลขคณิตนะคะก็คือสูตรของลำดับเลขคณิตค่ะ an เท่ากับ a1 บวกด้วย n ลบ1คูณกับ d ค่ะสูตรนี้นักเรียนน่าจะจำได้แม่นแล้วล่ะค่ะและสูตรต่อไปสูตรของอนุกรมเลขคณิต Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณด้วย a1 บวกด้วย an และสูตรที่3ที่เราจำเป็นต้องใช้สำหรับการทำบทนี้นะคะก็คือ Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณด้วย2คูณ a1 บวกด้วย n ลบ1คูณ d 3 สูตรที่สำคัญควรจะจำยากจังเลยแต่จริงๆแล้วถ้านักเรียนหัดทำหรือฝึกทำโจทย์บ่อยๆสูตรพวกนี้จะไม่ยากเลยค่ะจากที่เรารู้สูตร3สูตรที่สำคัญแล้วนะคะเราลองมาดูตัวอย่างที่1กันค่ะว่าเราสามารถนำโจทย์มาประยุกต์อย่างไรได้บ้างยกตัวอย่างโจทย์ที่1ค่ะอ่านโจทย์ไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะหอประชุมของโรงเรียนแห่งหนึ่งมีเก้าอี้จัดไว้แถวแรก12ตัวแถวที่2 14ตัวแถวที่3 16ตัวเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆค่ะถ้าจัดเก้าอี้ในหอประชุมทั้งหมด15แถวเก้าอี้ในหอประชุมแห่งนี้จะมีทั้งหมดกี่ตัวนี่คือคำถามค่ะลักษณะของโจทย์เราสามารถแปลโจทย์มาเป็นอนุกรมเลขคณิตได้ดังนี้ค่ะจากโจทย์เราจะได้ว่า12บวก14บวก16เพิ่มขึ้นทีละ2ใช่ไหมคะแสดงว่าแถวต่อไปต้องเป็น18แล้วก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆทั้งหมด15แถวเราจะได้ a1 ก็คือเลข12นั่นเอง d ผลต่างร่วมก็คือเพิ่มขึ้นทีละ2เพราะฉะนั้นค่า d ก็มีค่าเท่ากับ2และ n เท่ากับ15จากนั้นเราก็มาแทนสูตรได้เลยค่ะทีนี้นักเรียนควรจะแทนสูตรไหนดีเรามีสูตรให้ใช้สำหรับอนุกรมเลขคณิต2สูตรแต่เราพบว่าเรารู้ค่า a1 ค่า d และค่า n เพราะฉะนั้นเราควรจะใช้สูตร Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณด้วย 2a1 บวกด้วย n ลบ1คูณ d จากนั้นนักเรียนก็นำค่าที่เราทราบมาแทนค่าในสูตรค่ะเราก็จะได้ s 15เพราะต้องการ15แถว n ก็คือ 15 ส่วน 2 คูณด้วย 2 คูณกับ 12 แล้วก็บวกด้วย 14 คูณ 2 14 มาจากไหน 14 ก็คือมาจาก n ลบ 1 n ของเราคือ 15 15 ลบ 1 ก็ได้ 14 คูณ d ผลต่างร่วมก็คือเลข 2 นั่นเอง จากนั้นเราก็คำนวณหาค่าปกติค่ะ 15 ส่วน 2 คูณกับ 24 บวก 28 เราก็จะได้ 15 ส่วน 2 คูณกับ 52 ตัดทอนตัวเลขปกติเลยนะคะคำตอบที่นักเรียนจะได้สำหรับจำนวนเก้าอี้ใน 15 แถวก็จะเท่ากับ 390 ตัวนั่นเองค่ะคำตอบของเราเก้าอี้ในห้องประชุมแห่งนี้มีทั้งหมด 390 ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่เรารู้ค่าวิเคราะห์โจทย์และแทนลงไปในสูตร เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ ทับทิมเริ่มออมเงินวันแรก 1 บาท วันที่ 2 ค่ะ เพิ่มเป็น 2 บาท วันที่ 3 3 บาท ถ้าทับทิมออมเงินเช่นนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนครบ 30 วัน เรามาดูกันนะคะว่าทับทิมเนี่ยจะออมเงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจากโจทย์เรามาแปลความของโจทย์ก่อนนะคะ เราจะแปลงเป็นอนุกรมเลขคณิตได้ยังไงคะ จากโจทย์นะคะ เราจะได้ 1 บวก 2 บวก 3 บวกไปเรื่อยๆค่ะ เราจะพบว่าลำดับนี้มีค่าผลต่างร่วมคือ d เท่ากับ 1 มีพจน์ที่ 1 ก็คือ 1 นะคะ และมี n ก็คือ 30 จากสูตร Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณ 2n 1 บวกด้วย n ลบ1คูณ d เราก็จัดการแทนค่า s 30เท่ากับ 30 ส่วน 2 คูณกับ 2 n 1 ก็คือ 1 2 คูณ 1 บวกด้วย n ลบ 1 n ในที่นี้คือ 30 30 ลบ 1 ก็ได้ 29 29 คูณกับ d ผลต่างร่วมคือ 1 29 คูณ 1 จากนั้นเราก็ค่อยๆคำนวณค่าค่ะ 30 หาร 2 ก็ได้ 15 2 บวก 29 เราก็จะได้ 15 คูณ 31 เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็เลยได้ 465ดังนั้นเราก็ได้คำตอบแล้วค่ะ ทับทิมจะมีเงินออมทั้งหมด 465 บาทค่ะในเดือนนี้ นักเรียนสามารถเอาสูตรนี้ไปใช้ในการออมเงินของนักเรียนก็ได้ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 3 ค่ะ เขาบอกว่าจัดแผ่นไม้ที่มีขนาดเท่ากันกองหนึ่งวางซ้อนกัน โดยเริ่มจากแผ่นไม้ในชั้นล่างเรียงตามแนวยาว ชิดกันจำนวน 30 แผ่น ค่อยๆอ่านโจทย์นะคะ จากนั้นวางแผ่นไม้ในชั้นที่ 2ในแนวกึ่งกลางตามด้านยาวของแผ่นไม้แต่ละแผ่นอยู่ตรงกับรอยต่อของแผ่นไม้แต่ละคู่ในชั้นแรก ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนชั้นบนสุดมีแผ่นไม้ทั้งหมด 5 แผ่น จากประโยคนี้ถ้าครูวาดออกมาเป็นรูปให้พวกเราดูนะ นักเรียนก็จะเห็นว่าชั้นแรกเนี่ยครูวางแผ่นไม้ไว้ 3 แผ่น ถ้าครูวางแผ่นไม้ต่อจากชั้นแรกขึ้นไปเราก็จะพบว่าชั้นที่2ก็จะมี2แผ่นเพราะฉะนั้นลักษณะของลำดับเลขคณิตนี้ชั้นล่างจะเป็นเลข3พอชั้นขึ้นไปก็จะน้อยกว่าอยู่1เดี๋ยวเราจะมาเขียนเป็นลำดับเลขคณิตกันนะคะว่าจะได้อะไรเพราะฉะนั้นเขาถามอยู่2คำถามว่าแผ่นไม้กองนี้มีกี่ชั้นและแผ่นไม้ทั้งหมดมีกี่แผ่น เราเริ่มจากการวิเคราะห์โจทย์ก่อนจากโจทย์เราจะได้อะไรบ้างจากโจทย์เราจะได้ว่า ลำดับที่เราได้ก็คือ30 29 28 ไปเรื่อยๆค่ะจนชั้นสุดท้ายมีจำนวนแผ่นทั้งหมด5แผ่น เราจะพบว่าผลต่างร่วมของลำดับนี้ก็คือ -1 เพราะในชั้นที่สูงขึ้นจะลดลงไปอย่างละ1นะคะจะได้ a1 เท่ากับ30 d เท่ากับ -1 และ an เท่ากับ5ค่ะ จากนั้นเรามาดูสูตรค่ะสูตรที่เราจำเป็นต้องใช้ก็คือสูตรลำดับเลขคณิต an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d ค่ะ ได้อะไรไปดูกันนะคะ แทนค่าค่ะ an ชั้นสุดท้ายก็คือ5เท่ากับชั้นแรก a1 ก็คือ30บวกกับ n ลบ1ซึ่งเรายังไม่ทราบว่ามันมีทั้งหมดกี่ชั้นเราก็เลยจำเป็นต้องติดตัวแปร n ไว้แล้วก็คูณ d ก็คือ -1 จัดการแก้สมการค่ะปกติเลยนักเรียนก็จัดการกระจาย -1 เข้าไปนะคะจากนั้นก็หาค่าของตัว n ค่ะเราก็จะพบว่า n ก็จะมีค่าเท่ากับ 26 ซึ่ง n ก็หมายถึงจำนวนชั้นนั่นเองนักเรียนก็จะตอบคำถามแรกได้แล้วค่ะว่ากองไม้กองนี้มีทั้งหมด26ชั้นนั่นเองทีนี้เราไปดูคำถามต่อไปค่ะเขาต้องการหาว่าแผ่นไม้ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดกี่แผ่นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเข้าสูตรอนุกรมเลขคณิต จากสูตรนักเรียนสามารถเลือกได้2สูตรใช่ไหมคะคราวนี้เรารู้ a1 กับ an เพราะฉะนั้นเราควรจะเลือกใช้สูตรไหนดีคะ เราก็ควรจะเลือกใช้สูตรที่มี a1 กับ an ซึ่งจะง่ายกว่าเพราะฉะนั้น Sn ก็เท่ากับ n ส่วน2คูณด้วย a1 บวก an จากนั้นนักเรียนก็แทนค่าเหมือนเดิมค่ะเราต้องการ s 26 เพราะ n ของเราตอนนี้ทราบแล้วว่ามันมี26ชั้นเราก็จะได้เท่ากับ26ส่วน2คูณด้วย a1 ก็จะเป็น30แล้วบวกด้วย an ก็คือ5จัดการคำนวณหาค่าปกติเลยค่ะนักเรียนก็จะได้13คูณกับ35คำตอบก็คือ455แผ่นค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราตอบคำถามได้ทั้ง2ข้อแล้วค่ะ ถามว่าแผ่นไม้กองนี้มีกี่ชั้นคำตอบก็คือ26ชั้นและแผ่นไม้ทั้งหมด มีกี่แผ่นคำตอบก็คือ455แผ่นนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นโจทย์นี้ยังคงต้องอาศัยความรู้เกี่ยวกับลำดับเลขคณิตเข้ามาช่วยแก้ก่อนในเบื้องต้นจากนั้นเราถึงจะนำไปใช้ในเรื่องของอนุกรมเลขคณิตในการแก้ปัญหาค่ะแล้วตัวอย่างต่อไปค่ะจากการฝึกทำโจทย์มา 2-3 ข้อนี้นะคะนักเรียนจะพบว่าในเรื่องนี้มันจะสามารถนำไปออกในข้อสอบ O-NET ได้นะคะซึ่งครูก็นำมาเพียงบางส่วนนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นตัวอย่างว่าเราสามารถเอาความรู้เรื่องนี้ไปใช้ในข้อสอบ O-NET ของม.6 ได้ครูคิดว่าถ้าพวกเราฝึกทำนะคะจะสามารถทำได้อย่างไม่ยากเลยค่ะเรามาดู O-NET ของเดือนมีนาปี 2562 นั่นเองค่ะอ่านโจทย์ไปพร้อมกันนะคะเด็กหญิงปูเก็บเงินทุกเดือนเป็นเวลาทั้งหมด 40 เดือนโดยจะเก็บในเดือนแรกเริ่มต้นที่ 500 บาทและเดือนที่ 2 550 บาทสังเกตตัวเลขนะคะเดือนที่ 3 600 บาทเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆทุกเดือนค่ะเราจะพบว่าเก็บเงินเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้าเดือนละ 50 บาทเด็กหญิงปูจะเก็บเงินได้ทั้งหมดกี่บาทเพราะฉะนั้นโจทย์ไม่มีความซับซ้อนเลยค่ะแค่นักเรียนรู้สูตรแล้วก็จัดการแทนค่าทีนี้เรามาดูก่อนนะคะการวิเคราะห์โจทย์จากโจทย์ค่ะนักเรียนจะได้อะไรคะเราจะพบว่าจากโจทย์เราจะได้ อนุกรมเลขคณิตเขียนได้เป็น 500 บวก 550 บวก 600 จะได้ A1 ก็คือ 500 D ผลต่างร่วมก็คือ 50 และ N คือ 40 จากนั้นสูตรที่เรานำมาใช้ค่ะมี 2 สูตรนักเรียนเลือกใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้แต่ในที่นี้เราไม่รู้ AN ครูคิดว่าเราควรจะใช้อีกสูตรหนึ่งนะคะก็คือสูตร Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณด้วย 2a1 บวกด้วย n ลบ1ทั้งหมดคูณ d ก็จะได้แทนค่าเลยค่ะ n ก็จะเป็น 40 ส่วนด้วย2 2a1 a1 คือ 500 ก็แทนค่าบวกด้วย 39 คูณกับ 50 39 เกิดจากอะไร 39 ก็คือ n ลบ1 n ของเราคือ 40 40 ลบ1 ก็เลยได้ 39 แล้วคูณ d ผลต่างร่วมก็คือ 50 เมื่อเราแทนค่าเสร็จเราก็คำนวณหาค่าได้เลยค่ะก็จะได้ 20 คูณกับ 1,000 บวก 1,950 คูณกันออกมาคำตอบก็จะได้คำตอบคือ 59,000 นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วเด็กหญิงปูเก็บเงินได้ทั้งหมด 59,000 บาทซึ่งก็เป็นคำตอบในข้อที่ 3 นั่นเองค่ะก็จะเห็นว่าไม่ยากเลยแค่นักเรียนจำสูตรให้ได้ค่ะแล้วนำค่าที่ได้ไปแทนแล้วก็คำนวณหาค่าก็จะได้คำตอบซึ่งไม่มีความซับซ้อนสักเท่าไหร่นะคะต่อไปค่ะมาดู O-NET อีกสักปีนะคะอ่านโจทย์ไปพร้อมกันนะคะพี่มีนยืมเงินจากน้องมิ้ว630 บาทและตกลงกันว่าจะคืนเงินให้น้องทุกวันโดยวันแรกเขาจะเริ่มคืนให้คือ10 บาทพอวันที่ 2คืนให้12 บาทสังเกตลักษณะของตัวเลขนะคะและในวันถัดๆไปเขาจะคืนเงินเพิ่มให้จากวันก่อนหน้าวันละ2 บาทเราจะสังเกตเห็นว่ามันก็คือเป็นลักษณะของลำดับเลขคณิตจำนวนวันที่พี่มีนจะคืนเงินให้น้องมิ้วได้ครบพอดีจะเท่ากับกี่บาทเราวิเคราะห์โจทย์แล้วเราก็ค่อยๆเขียนนะคะแสดงว่าถ้าเขียนอยู่ในรูปของอนุกรมเลขคณิตจะเขียนได้อะไรคะจากโจทย์เราก็จะได้อนุกรมเลขคณิตนะคะ10บวก12บวก14บวกเช่นนี้ไปเรื่อยๆค่ะเราไม่รู้ว่าเราต้องใช้เวลาคืนกี่วันทีนี้เราจะได้ A1 ก็คือ10 D ผลต่างร่วมก็คือ2และ SN ก็คือ630นั่นเองสูตรค่ะสูตรของเราคืออะไรคะ สูตรของเราก็คือ Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณด้วย 2a1 บวกด้วย n ลบ1คูณ d จากนั้นนักเรียนก็นำสิ่งที่ทราบค่ะไปแทนค่า ลักษณะโจทย์ข้อนี้จะเป็นลักษณะโจทย์แบบคิดเพื่อหาค่าของตัว n เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแทนค่า Sn คือจำนวนเงินทั้งหมดที่เราทราบก็คือ 630 เข้าไปก่อน จากนั้นตัวอื่นๆเราก็จัดการแทนค่าเข้าไปค่ะ ติดตัวแปร n ไว้ใช่ไหมคะ 630 ก็จะเท่ากับ n ส่วน2ค่ะ คูณกับ 20 บวกด้วย 2n คูณกระจายเลข 2 เข้าไป และลบ 2 นำ 2 ที่เป็นตัวส่วนย้ายขึ้นไปคูณ เราก็จะได้เท่ากับ 1,260 เท่ากับ n คูณกับ 18 บวก 2n ค่ะ ได้คำตอบออกมา 1,260 เท่ากับคูณกระจายตัว n เข้าไปนะคะ ในวงเล็บก็เป็น 18n บวก 2n กำลัง2ย้ายข้างเราจะพบว่ามันเป็นการแก้สมการกำลังสอง ย้ายข้างและเรียงดีกรีใหม่ จากนั้นเอา 2 หารตลอดนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนคิดไปเลย นักเรียนจะหาตัวเลขค่อนข้างยาก เราพบว่ามันมีตัวร่วมเป็นเลข 2 เราก็จัดการเอา 2 หารตลอด 2 หารตลอดก็เหลือ n กำลัง2บวก 9n ลบ630 จากนั้นก็จัดการแยกตัวประกอบ เราก็จะได้เป็น n บวก30 คูณกับวงเล็บ n ลบ21 ค่ะ ได้ค่า n ออกมา 2 ค่าก็คือลบ30 กับ 21 แต่เราจะพบว่าจำนวนวันค่ะ ติดลบได้ไหมคะนักเรียนจำนวนวันของเรามันติดลบไม่ได้นะ ถ้าตอบลบ30เนี่ยวันมันติดลบไม่ได้ แสดงว่าเราต้องตัดตัวเลือกที่เป็นลบ30 ออก ก็จะเหลือแต่ 21 นั่นเองค่ะ ที่เป็นคำตอบที่ใช้ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบอยู่ที่ข้อ 1 ค่ะไปกันอีกสักข้อนะคะ เป็นข้อสุดท้ายแล้วของวันนี้ เป็นข้อสอบโอเน็ตเหมือนกันนะคะ เรามาดูลักษณะโจทย์ค่ะโจทย์บอกว่ากมลศักดิ์ขยายพันธุ์ต้นกุหลาบโดยการตอนกิ่งเพื่อจำหน่าย ในวันแรกเนี่ยเขาตอนได้ถึง 20 กิ่ง แต่ในวันถัดๆไปเขาสามารถตอนได้เร็วขึ้น ก็จะได้มากกว่าวันก่อนหน้านั้นอยู่ 5 กิ่ง เมื่อครบ 7 วัน เขาจะตอนกิ่งได้ทั้งหมดกี่กิ่ง เพราะฉะนั้นเราเขียนออกมาเป็นอนุกรมเลขคณิตก่อน จากโจทย์ค่ะเราจะได้เป็น 20 บวก 25 บวก 30 บวก 35บวก 40 บวก 45 และบวก 50 ทำไมครูถึงบวกออกมาจนครบ 7 วันเลย เพราะลักษณะโจทย์มันแค่ 7 วันเองค่ะนักเรียนสามารถเขียนได้ ซึ่งมันไม่ลำบากมากนะ เราไม่ต้องใช้วิธีการคำนวณโดยใช้สูตรเพื่อหาวันที่ 7 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จริงๆแล้วถ้าเห็นตัวเลขแค่นี้บางคนก็จะทำไมนั่งบวกแบบทบทับไปเลย 25 20 บวก 25 บวก 30 ไปเลย แต่ทีนี้ถ้าครูอยากใช้สูตรนะคะในการแทนค่าเราเริ่มค่ะ เราจะพบว่าผลต่างร่วมค่า d เท่ากับ 5 นะคะ จะได้ a 1 เท่ากับ 20 d เท่ากับ 5 a 7 เท่ากับ 50 นะคะ Sn เพราะฉะนั้นสูตรก็คือ Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณ a1 บวกด้วย an ค่ะ เราต้องการ 7 วันจึงเป็น S7 ค่ะ n เปลี่ยนเป็นเลข 7 7ส่วน2คูณ20บวก50 ได้อะไรคะ เราก็จะได้7ส่วน2คูณกับ70 S7 ก็เท่ากับ245 ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะได้ทั้งหมด245 กิ่งนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างโจทย์การประยุกต์อนุกรมเลขคณิตค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมีโจทย์หลากหลายมากมาย นักเรียนสามารถค้นหานะคะแบบฝึกหัดเพื่อฝึกฝนทำด้วยตัวเองได้ค่ะสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน